อสูรทลายสวรรค์เล่มที่หนึ่งบทที่สองมิอาจตอบแทนพระคุณบุพการี เมืองชางในยามค่ำคืนสภาพอากาศค่อยๆเย็นลงเม็ดฝนที่กำลังร่วงหล่นจากท้องฟ้าอย่างต่อเนื่องยิ่งเพิ่มบรรยากาศของความหนาวเหน็บ ขณะนี้เป็นเวลาดึกสงัดเที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีตามท้องถนนภายในเมืองที่กว้างใหญ่แทบจะไม่หลงเหลือผู้คนที่สัญจรไปมาจะมีก็เพียงแค่แสงเทียนริบหรี่ในร้านค้าตอนกลางคืนที่ส่ายไหวไปตามแรงลมทำให้บรรยากาศในยามค่ำคืนของฤดูหนาวยิ่งดูเงียบเหงาและเปล่าเปลี่ยวยิ่งขึ้นไปอีก แต่สภาพภายนอกนั้นกลับตรงกันข้ามกับจวนตระกูลเย่ณลานที่พักขนาดใหญ่แห่งหนึ่งส่องสว่างไปด้วยแสงเทียนแต่ประตูทางเข้ากลับปิดสนิทและที่ด้านหน้าประตูมีเด็กหนุ่มเสื้อเขียวคนหนึ่งกำลังคุกเข่าอยู่ ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่หนาวเหน็บและฝนโปรยปรายลานที่พักขนาดใหญ่ของตระกูลส่องสว่างไสวไปด้วยแสงเทียนเด็กหนุ่มคนหนึ่งกำลังคุกเข่าท่ามกลางสายฝนและฟ้าร้องคำรามหากมีผู้พบเห็นคงจะรู้สึกแปลกประหลาดอยู่ไม่น้อยเพราะมันช่างดูขัดแย้งกับสภาพของค่ำคืนนี้โดยสิ้นเชิง ขอให้หอผู้อาวุโสโปรดเมตตาข้าเย่ชิงหานยอมเป็นช้างเป็นม้ารับใช้ตระกูลไปตลอดชั่วชีวิต เด็กหนุ่มเสื้อเขียวยังคงดึงดันคุกเข่าอยู่เช่นนั้นไม่ได้สนใจสายฝนที่ตกกระหน่ำลงมาสิ่งเดียวที่เขาทำคือการร้องตะโกนอ้อนวอนและก้มลงค้อมคำนับอย่างไม่ลดละแม้จะร้องออกมาด้วยเสียงที่แหบพร่าแต่ก็ยังได้ยินอย่างชัดเจนในคืนที่ดึกสงัดเช่นนี้ แต่ทว่า ประตูหน้าลานที่พักยังคงปิดสนิททั่วทั้งลานยังคงเงียบงันไม่มีเสียงตอบรับราวกับว่าไม่มีใครได้ยินเสียงร้องตะโกนอ้อนวอนนั้นจะมีก็เพียงแค่เงาของแสงเทียนที่ส่องผ่านเยื่อกระดาษบนหน้าต่างที่สั่นไหวไปมาเท่านั้น ผ่านไปอย่างเนิ่นนาน เด็กหนุ่มเสื้อเขียวเอียนเอียนเปลี่ยนแรงเสียงก็แหบแห้งเขาฟุบลงกับพื้นคล้ายกับว่าได้หลับไปแล้วจะมีก็แต่นานๆครั้งที่แหงนหน้าอันซีดเผือดขึ้นมาสักทีภายใต้เม็ดฝนที่สาดและแสงเทียนที่ลอดออกมาทำให้เห็นถึงใบหน้าที่ทั้งเด็ดเดี่ยวและขมขื่นของเขาไปพร้อมๆกัน ประตูยังคงปิดสนิทเงียบงันไม่มีเสียงใดๆ ฝนยิ่งตกยิ่งแรงขึ้น ฟ้าเริ่มสางฝนหยุดตกภายในลานเต็มไปด้วยร่องรอยความเสียหายจากพายุฝนที่โหมกระหน่ำเมื่อคืนที่ผ่านมา เด็กหนุ่มเสื้อเขียวยังคงคุกเข่าอยู่ที่เดิมร่างของเขาสั่นสะท้านพร้อมกับในตาแดงก่ำที่ค่อยๆหรี่ลงแม้ว่ายังคงมีสติแต่ก็ฝืนทนด้วยความยากลำบาก เอียด ในที่สุดประตูก็เปิดออก ทันใดนั้นดวงตาของเด็กหนุ่มเสื้อเขียวก็เบิกกว้างขึ้นทันทีเมื่อมองเห็นชายวัยกลางคนสองคนยืนอยู่ที่หน้าประตูแววตาของเขาเต็มไปด้วยความหวังและการวิงวอนเขากำลังจะขยับริมฝีปากที่แห้งผากเพื่อที่จะกล่าวสิ่งใดแต่ในที่สุดก็ไม่ได้พูดมันออกไป จึงทำเพียงแค่โค้งคำนับชายวัยกลางคนทั้งสองเท่านั้น เจ้าเด็กคนนี้ทำไมถึงได้ดื้อรั้นเสียจริงเจ้าไม่ห่วงใยสุขภาพของตนเองบ้างหรืออย่างไร ชายวัยกลางคนทั้งสองอายุราวสี่สิบปีพวกเขาต่างเป็นผู้มีชื่อเสียงแห่งเมืองชางและเขตปกครองเทพสงครามคนหนึ่งสวมเสื้อสีเทามีจมูกโด่งและมีดวงตาดุจเหยี่ยวมุมปากมีรอยแผลเป็นบางๆยาวไปถึงหูมีชื่อว่าเย่หลงเป็นรองหัวหน้าฝ่ายหอผู้คุมกฎและเป็นสมาชิกฝ่ายหอผู้อาวุโสอีกด้วย ส่วนอีกคนสวมเสื้อสีขาวหัวสวมมงกุฎทองคำในมือถือพัดท่าทางคล้ายปัญญาชนผู้มีความรู้มีชื่อว่าเย่เชียงเป็นรองหัวหน้าฝ่ายหอประจันบานและเป็นบุตรชายคนที่สามของหัวหน้าตระกูล คนที่พูดขึ้นเมื่อสักครู่คือเย่เชียงเขาสะบัดมือรวบเก็บพัดสีหน้าแสดงความเป็นห่วงเย่ชิงหานพร้อมกับทำท่าจะประคองเขาให้ลุกขึ้นแต่ว่าเย่ชิงหานไม่รับความหวังดีนั้นกลับยังคงดื้อรั้นคุกเข่าอยู่ต่อเขาเลียริมฝีปากที่แห้งผากพร้อมกับเพ่งมองไปที่เย่เชียงก่อนจะพูดขึ้นว่าท่านท่านลุงสามได้ความว่าอย่างไรบ้างฝ่ายหอผู้อาวุโสยินยอมหรือไม่ เออคือว่าเหอเย่เชียงได้แต่ส่ายหัวไปมาสีหน้าไม่สู้ดีนัก เขาเองก็อับจนปัญญาไม่รู้จะหาทางช่วยเหลืออย่างไรได้ เย่ชิงหานเจ้าไม่ต้องคุกเข่าอีกต่อไปแล้วละเจ้ากลับไปเถอะเย่หลงที่ยืนอยู่ด้านหลังพูดขึ้นด้วยเสียงที่เย็นชาพร้อมกับดวงตาประดุจเหยี่ยวที่แฝงแววของความไม่ปรารถนาดีรอยแผลเป็นที่มุมปากยิ่งทำให้เขาดูดุร้ายยิ่งขึ้น เดิมทีแม่ของเจ้าเป็นหญิงคณิกาในหอนางลมเป็นเพราะพ่อของเจ้าที่ไม่สนคำคัดค้านของคนในตระกูลไถ่ตัวและแต่งนางเข้ามาเป็นเพราะเรื่องนี้ทำชื่อเสียงตระกูลเสียหายท่านหัวหน้าตระกูลถึงกับจะขับไล่พ่อเจ้าออกจากตระกูลด้วยซ้ำแม้ว่าคนในตระกูลจะไม่ถือสาแต่ก็ไม่เคยยอมรับว่าแม่เจ้าเป็นสะใภ้ของตระกูลและพ่อของเจ้าก็ยโสโอหังจนเกินไปเดินทางไปยังเขาสุสานทวยเทพเพียงคนเดียวเพื่อเสาะหาสมบัติสุดท้ายบาดเจ็บแล้วเสียชีวิตอยู่ที่นั่นหลังจากพ่อเจ้าตายทางฝ่ายตระกูลเองก็ไม่ได้ทอดทิ้งพวกเจ้าแม่ลูกทุกเดือนยังคงจ่ายเงินประ พระจำเดือนให้พวกเจ้าเช่นเดิมถ้าไม่อย่างนั้นละก็ป่านนี้พวกเจ้าได้ไปเป็นขอทานข้างถนนเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้แม่เจ้าก็ตายแล้วทางตระกูลเห็นว่าเจ้ามีความกตัญญูจึงช่วยเหลือจัดการเรื่องงานศพแต่เจ้ากลับไม่รู้จักสำนึกบุญคุณยังจะเรียกร้องให้ฝังแม่เจ้าไว้กับพ่อเจ้าในสุสานบรรพชน ข้าว่าสมองเจ้าเริ่มเลอะเลือนแล้วและสุสานบรรพชนเป็นสถานที่มงคลมีไว้ฝังร่างของบรรพบุรุษคนตระกูลเย่เท่านั้นแม่เจ้าก็แค่นางคณิกาแถมยังไม่ได้รับการยอมรับจากตระกูลคิดจะฝังที่สุสานบรรพบุรุษหรือ เจ้ารีบๆไสหัวไปให้ไวจะดีกว่ามาร้องตะโกนส่งเสียงรบกวนสร้างความรำคาญให้ท่านเหล่าผู้อาวุโสอยู่ที่นี่อย่าหาว่าข้าไม่เตือนที่ใช้กฎของตระกูลลง โทษเจ้าก็แล้วกัน ท่าน ได้ยินดังนั้นเย่ชิงหานลุกขึ้นโดยทันทีและจ้องมองผู้อาวุโสหลงด้วยความโกรธแค้นคงจะเป็นเพราะคุกเข่านานเกินไปแถมยังตากฝนทั้งคืนไอเย็นจึงไหลซึมเข้าสู่ร่างเมื่อผุดลุกขึ้นร่างกายจึงมีอาการสั่นและหัวหมุนจนเกือบล้มแต่หลังจากโซเซถอยหลังไปหลายก้าวจึงประคองตัวได้ ท่านท่านอะไรเมื่อวันที่เจ้าใช้วิธีการที่ต่ำทรามลอบทำร้ายเย่ชิงเสียนจนบาดเจ็บสาหัสเห็นแก่ที่เจ้าเพิ่งเสียแม่ไปฝ่ายหอผู้คุมกฎเลยไม่เอาเรื่องลงโทษเจ้าวันนี้กลับมาก่อกวนฝ่ายหอผู้อาวุโสอีกเจ้าคิดจริงๆหรือว่าฝ่ายหอผู้คุมกฎของตระกูลไม่กล้าจัดการกับเจ้ายังไม่รีบไสหัวไปอีก ฮ่าฮ่าตระกูลหรือตระกูลปฏิบัติต่อแม่ข้าไม่เลวหรือใช่ไม่เลวจริงๆผู้อาวุโสหลงท่านวางใจได้เลยต่อไปข้าจะไม่มารบกวนเหล่าผู้อาวุโสที่สูงส่งน่าเคารพทั้งหลายอีกอย่างแน่นอนฝ่ายหอผู้อาวุโสอย่างนั้นหรือฮ่าฮ่า เย่ชิงหานเห็นใบหน้าลุงสามเย่เชียงที่อับจนปัญญาจะช่วยอะไรได้และใบหน้าของผู้อาวุโสเย่หลงที่กำลังยิ้มเยาะเขาได้แต่ฝืนหัวเราะออกมาด้วยความเจ็บปวดแหงนหน้ามองแผ่นป้ายอักษรขนาดใหญ่ที่แขวนอยู่บนประตูทางเข้าหอผู้อาวุโสที่ดูยิ่งใหญ่และโออาเขายิ้มขึ้นที่มุมปากอย่างเย้ยหยันแล้วใช้มือปัดน้ำที่อยู่บนใบหน้าจากนั้นก็เดินจากไป เย่ชิงหานลุงสามทำเต็มที่แล้วแต่ลุงคนโตและผู้อาวุโสเย่หลงออกโรงกดดันเหล่าผู้อาวุโสท่านอื่นๆก็ทำอะไรไม่ได้มาก อีกทั้งก็เป็นการผิดกฎของตระกูลด้วยที่ทำได้ดีที่สุดตอนนี้คือเจ้าต้องพยายามฝึกฝนให้มากก่อนอายุสิบหกบรรลุถึงระดับขอบเขตยอดยุทธให้จงได้หรือไม่ก็เรียกสัตว์อสูรระดับหกออกมาให้ได้ในงานเทศกาลมังกรเพลิงเจ้าก็จะได้เข้าร่วมเป็นศิษย์สายในถึงเวลานั้นค่อยพูดเรื่องของแม่เจ้าอีกทีเช่นนี้ถึงจะมีโอกาสทำตามความปรารถนาสุดท้ายของแม่เจ้าได้สำเร็จ หืมฝีเท้าของเย่ชิงหานยุชชังกระชงลงข้างหูแว่วเสียงพูดแผ่วเบาของเย่เชียงที่ส่งกระแสเสียงมาได้ยินดังนั้นเย่ชิงหานจึงกลับไปพยักหน้าตอบรับแสดงความขอบคุณแล้วจึงเดินหายลับไปท่ามกลางกลุ่มไอหมอกในยามเช้า บ้านสกุลเย่คือจวนของท่านเจ้าเมืองเมืองและเป็นที่พำนักอาศัยของลูกหลานสายเลือดโดยตรงและศิษย์สายในพื้นที่กินอาณาบริเวณหลายร้อยไร่มีลานที่พักมากมายนับไม่ถ้วนถ้ามองจากไกลๆจะเหมือนกับพระราชวังขนาดเล็ก ภายในแบ่งออกเป็นลานที่พักด้านตะวันออกและลานที่พักด้านตะวันตกเวลาปกติพวกตำแหน่งระดับสูงของตระกูลจะพำนักอยู่ทางฝั่งด้านตะวันตก ส่วนฝั่งด้านตะวันออกจะเป็นของพวกยามองครักษ์และบ่าวรับใช้ แต่ว่าทางด้านฝั่งตะวันออกนี้กลับมีลานที่พักเล็กๆโดดเดี่ยวอยู่หลังหนึ่งซึ่งข้างๆเป็นไร่นาและบ้านเรือนปะปนกันแสดงให้เห็นว่าผู้ที่พักอาศัยอยู่ที่นี่ไม่ใช่บุคคลสำคัญของตระกูลเย่อย่างแน่นอน หมอกในยามเช้าค่อยๆหนาขึ้นเป็นลำดับภายในลานที่พักเล็กๆแห่งนี้ยังคงมีแสงสลัวของเทียนที่กำลังลุกไหม้แสงสีแดงจากเปลวเทียนกับสีขาวนวลของไอหมอกที่คละคล้ำเข้าด้วยกันบวกกับเสียงสะอื้นให้ของเด็กสาวที่ลอยแผ่วมาทำให้สถานที่แห่งนี้ดูลึกลับและแปลกประหลาดเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษ ท่ามกลางหมอกหนาทึบเงาร่างสายหนึ่งกำลังมุ่งหน้าตรงเข้าไปยังลานที่พักเล็กๆแห่งนั้น ห้องโถงภายในลานที่พักเล็กๆแห่งนี้ไม่ใหญ่มากนักเนื้อที่ประมาณยี่สิบกว่าตารางเมตรเห็นจะได้ภายในถูกเก็บกวาดอย่างเรียบร้อยจะมีก็เพียงแต่โลงสีดำใหญ่ใบหนึ่งตั้งอยู่ใจกลางห้องข้างๆมีเด็กสาวคนหนึ่งกำลังคุกเข่าเผากระดาษเงินกระดาษทองอยู่ เด็กสาวอายุประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ปีสวมชุดไว้ทุกสีขาวนางมีใบหน้าที่เรียวเล็กสวยงามมีผิวขาวราวกับหิมะเส้นผมยาวสลวยราวกับเส้นฝอยของเหมยเขียวบวกกับคราบรอยน้ำตาที่ไหลเป็นทางบนใบหน้ายิ่งทำให้นางดูสวยสดงดงามและละเมียดละไมมากยิ่งขึ้น เมื่อเห็นว่ามีคนเข้ามานางจึงรีบเช็ดน้ำตาที่อยู่บนหน้าพร้อมกับลุกขึ้นจัดแต่งชุดที่ใส่อยู่ให้เข้าที่แต่เมื่อมองเห็นเด็กหนุ่มเสื้อเขียวที่เต็มไปด้วยความเหงาหงอยและเปล่าเปลี่ยวเดินลากขาเข้ามาภายในห้องโถงงอน้ำตานางยิ่งพรั่งพรูออกมาราวกับสายฝนพร้อมกันกับเสียงร้องเรียกจากปากนาง ท่านพี่ ผู้ที่เดินเข้ามาคือเย่ชิงหานเมื่อได้ยินเสียงสะอื้นปนร้องให้เอ่ยเรียกเขาและใบหน้าที่ซีดเผือดและซูบผอมของน้องสาวเขาก็อดไม่ได้ที่จะรีบเช็ดหางตาและยืดกายให้ตรงเพื่อแสดงอาการของความเข้มแข็ง เขาเดินเข้าไปเอื้อมจับมือที่อ่อนนุ่มของนางก่อนจะหยิบธูปขึ้นมาจุดพร้อมกับคุกเข่าลงบนพื้นและทำการไหว้ลงสามครั้งจากนั้นก็ส่งสัญญาณบอกให้น้องสาวเผากระดาษเงินกระดาษทองต่อส่วนตัวเขายังคงคุกเข่าสงบนิ่งต่อหน้าโลงศพอยู่อย่างนั้น ลูกอกตัญญูไม่สามารถทำตามความปรารถนาสุดท้ายของท่านแม่ได้ตอนนี้ทำได้เพียงแค่นำท่านแม่ฝังไว้ที่ภูเขาด้านตะวันตกขอให้วิญญาณของท่านแม่จงไปสู่สุคติท่านแม่ไม่ต้องเป็นห่วงข้าจะดูแลตัวเองและน้องสาวให้ดีที่สุดข้าจะพยายามฝึกฝนวรยุทธ์ให้มากเพื่อทำให้บ้านลูกคนรองของเรากลับมารุ่งโรจน์อีกครั้ง ขณะที่พูดอยู่นั้นจิตใจที่ห่อเหี่ยวและหงอยเหงาของเย่ชิงหานก็ค่อยๆจางหายไปสิ่งที่กลับเข้ามาแทนที่คือใบหน้าที่เต็มไปด้วยความหนักแน่นและเด็ดเดี่ยว ผ่านไปเนิ่นนานเย่ชิงหานคล้ายกับนึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้จึงผุดลุกขึ้นหยิบชามที่ใช้บรรจุเหล้าแล้วออกแรงบีบจนแตก จากนั้นเขายกแขนข้างซ้ายขึ้นแล้วหยิบเศษชามที่แตกนั้นเฉือนลงไปยังมือข้างซ้ายอย่างหนักหน่วงทีหนึ่งโลหิตแดงฉานจากบาดแผลสาดกระเซ็นไปทั่วพื้นแต่ใบหน้าของเขาไม่ได้แสดงถึงความเจ็บปวดแต่อย่างใดจะมีก็เพียงแค่คิ้วที่กระตุกเพียงเล็กน้อยเท่านั้น จากนั้นเย่ชิงหานจึงกล่าวขึ้นอย่างหนักแน่นว่า ฟ้าดินเป็นพยานวันนี้ข้าเย่ชิงหานขอให้สัตย์สาบานว่าตราบใดที่ข้ายังมีชีวิตอยู่ข้าจะพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อนำป้ายวิญญาณของท่านพ่อและท่านแม่เข้าไปไว้ในวิหารวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ภายในนครแห่งเทพให้จงได้ทุกๆปีให้คนหมื่นพันกราบไหว้เคารพบูชาหากข้าผิดคำสาบานขอให้มีสภาพไม่ต่างจากชามใบนี้ กล่าวจบนิ้วมือทั้งห้าของเย่ชิงหานออกแรงบีบเศษชามจากเดิมที่เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งถูกแรงบีบแหลกละเอียดกลายเป็นผุยผงร่วงหล่นลงบนพื้นที่เต็มไปด้วยเลือดสีขาวจากเศษชามที่แหลกละเอียดคละเคล้ากับสีแดงของเลือดดูแล้วเป็นที่น่าขนลุกขนพองเป็นอย่างยิ่ง อาท่านพี่ท่านบ้าไปแล้วหรือ เย่ชิงอวีที่อยู่ข้างๆร้องตะโกนด้วยความตกใจในทวีปมังกรเพลิงการสาบานต่อวิญญาณหน้าหลุมศพถืออว่าเป็นเรื่องที่รุนแรงแม้ว่าการนำป้ายวิญญาณไปใส่ไว้ในวิหารวิญญาณศักดิ์สิทธิ์จะเป็นเรื่องที่มีเกียรติสูงสุดสำหรับผู้ตายแต่การจะทำเช่นนั้นได้ต้องเป็นยอดฝีมือหยุกหรือผู้ที่ทำคุณประโยชน์อย่างใหญ่หลวงให้กับทวีปมังกรเพลิงเท่านั้นท่านพี่กล่าวคำสาบานเช่นนี้ก็ไม่ต่างกับการผลักตนเองให้เดินไปในเส้นทางที่ไม่มีวันหวนกลับคืนมาได้อีก เย่ชิงหานหัวเราะเล็กน้อยพลางส่ายหน้าไปมาความรู้สึกสลดสังเวชใจระคนกับความแน่วแน่เด็ดเดี่ยวแผ่ซ่านไปทั่วทั้งร่างสายตามองลอดผ่านประตูใหญ่ไปยังสถานที่ห่างไกลบางแห่งแล้วพูดขึ้นอย่างหนักแน่นว่า เฮ้อเหอะแม้กระทั่งสุสานนพบุบุรุษเล็กกระจ้อยร่อยพียงแค่นี้พวกเขายังไม่ยินยอมให้ข้านำร่างของท่านแม่เข้าไปเกรงว่าจะทำให้สุสานบรรพบุรุษแปดเปื้อนนอถ้าเป็นเช่นนั้นข้าก็จะขอใช้ชีวิตเป็นเดิมพันใช้ทุกอย่างงอที่ข้ามีเพื่อนำป้ายวิญญาณของงอท่านพ่อและท่านแม่ไปไว้ในวิหารวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ในนครแห่งเทพให้จงได้ทุกๆปีให้คนหมื่นพันกราบไหว้เคารพบูชารวมไปถึงพวกคนใหญ่คนโตที่สูงส่งทั้งหลายในตระกูลนี้ด้วยจะต้องกราบไหว้ทุกๆปีเช่นเดียวกัน เสียงที่นุ่มนวลอ่อนเยาว์แต่กังวานมีพลังทะลุผ่านลานที่พักเล็กๆแห่งนี้ลอยดังออกไปทั่วทุกทิศณเส้นขอบฟ้าที่ห่างไกลออกไปพระอาทิตย์ยามเช้ากำลังสาดส่องผ่านม่านกลุ่มม่านหมอกและกำลังลอยสูงขึ้นเป็นลำดับ